ไม่ใช่ว่าไอ้กิเลสทั้งหลายนี่มันไม่ผ่านไป ไม่ผ่านไป กิเลสมันก็ผ่านไปตรงนั้นแหละ ราคะโทสะโมหะกิเลสทั้งหลายมันก็ยังอยู่ครับยังอยู่ แต่ว่าเมื่อมันเกิดมาและไปพระโยคาวจรเจ้าปฏิบัติและผู้มีปัญญา มันก็จะระงับทันทีของมันเนี่ย มันจะเกิดขึ้นมารู้เกิดขึ้นมารู้แล้วมันก็ดับรู้แล้วมันหลับ มันไม่ปฏิสนธิต่อไป อย่างนั้นผมเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้แล้วท่านก็อยู่กับโลก สาวกทั้งหลายนี้ท่านตรัสรู้แล้วท่านก็อยู่กับโลกอยู่กับอารมณ์นี่แหละแต่ท่านไม่หลงอารมณ์ ทำไมท่านจึงไม่หลงอารมณ์เพราะท่านรู้อารมณ์ รู้ตามความเป็นจริงของอารมณ์ นักปฏิบัติเราต้องอยู่ในส่วนนี้ ส่วนที่ว่ามันทิ้งโดยความรู้ไม่ใช่ว่าทิ้งโดยความไม่รู้จัก ไอ้ของทั้งหลายเหล่านี้ ไอ้สิ่งทั้งหลายเหล่านี้กิเลสทั้งหลายเหล่านี้ ไม่ใช่ว่ามันหมดไป มันยังอยู่ มันยังอยู่ มันยังอยู่ถึงมารู้แจ้งมันแล้วมันก็ยังอยู่ รู้แจ้งโลกอันนี้มันก็ยังอยู่ แต่ว่ามันอยู่ข้างนอกไม่อยู่ข้างใน มันเป็นสักแต่ว่ายังอยู่ อะไรทั้งปวงมันจะสักแต่ว่าไปทางนั้นแหละทั้งหมด
นอกจากกฎสมมติไปแล้วส่วนเรื่องธาตุเรื่องขันธ์มันตื่นมันเต้นเช่นน้ำตาร่วงมันร่วงในทุกแบบเลยน้ำตา ร่วงด้วยความเสียใจมันก็ร่วงดีใจก็ร่วงผลที่สุดถูกควันไฟมันก็ร่วงมันก็ร่วงน้ำตานะ หรือเอาอย่างหนึ่งเอาหัวหอมไปทาเข้าไปนี่ที่เอากระเทียม มาทาที่ตาที่มันก็ร่วงเข้าใจไหมล่ะ เอาเรื่องกับมันได้ไงน้ำตาคือน้ำ ธาตุน้ำสิ่งเหล่านี้เป็นธาตุดินธาตุไฟธาตุลมอยู่ด้วยกันเป็นเรื่องสมมุติทั้งมวล สะเทือนตัวในเวลานั้นตื่นเต้นในธรรมชาตินั้น ธรรมชาตินั้นไม่ตื่นอะไร แต่ธรรมชาตินี้มันตื่นของมันอยู่ตลอดเวลา มันตื่นทางดีทางชั่วทาง สุขทางทุกข์ทางดีใจเสียใจมันตื่นของมันตลอดเวลาแต่เวลานั้นมันตื่นอันนั้นเข้าใจไหมล่ะ ขันธ์อันนี้ไม่ใช่อรหันต์ อรหันต์ไม่ใช่ขันธ์อันนี้ขันธ์นี้เป็นสมมุติ 100% ธรรมชาตินั้นเป็นวิมุตติหลุดพ้นไปแล้วจากสมมุติ 100% มันจึงเข้ากันไม่ได้ แต่เป็นแต่เพียงว่าตอบรับกันตามฐานะของตน ขันธ์เป็นฐานะของสมมุติก็แสดงออกตามฐานะของตนวิมุตติแสดงจ้าขึ้นมาแล้วมันก็เป็นตามฐานะของตน ไม่ได้มา เกี่ยวข้องกัน เพราะงั้น บรรดาขันธ์นี่ไม่ว่าผู้ใดก็ตามขันธ์เป็นสมมุติ 100% อยู่ดั้งเดิม พระพุทธเจ้าก็ดีพระอรหันต์ก็ดีตรัสรู้แล้วไม่ได้มาสังหารขันธ์ ที่จะให้แสดงตัวไม่ได้ เช่น อย่างหัวเราะอย่างนี้ ขันธ์หัวเราะเข้าใจไหม น้ำตาพังอย่างนี้ก็เรียกว่าขันธ์มีแต่เรื่องขันธ์ทำงานตาม ฐานะของขันธ์เป็นประจำจนกระทั่งมันหมดสภาพของมันจะไปแสดงอาการใดก็สภาพของมันเป็นพื้นฐานมีอยู่มันก็แสดงได้